กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับซองชะนีป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้อยู่เที่ยงหน้าแม่น้องกิ๊กกี้พี่น้องเอ้ย ใส่เนาะถ้าแม่เพิ่นไปหาเฮ็ด เฮาก็ว่าสิมาหาเฮ็ดหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาฮักกะมา ฮักกะมาฮอดพี่น้อง ใส่ถ้าแม่เพิ่นมานอนอยู่พี่ได้นี่พี่น้อง ฮะ
ตะไคร่มัน
ป้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ย
แม่จะไปหาผู้เดียวจ้ะนะ
ทำแม่
ไปผูกกับอีกิ๊กยังมาเช้านี่
สมาได้ลายแท้
จังว่าลงทีบลงแดนโอ้ยใจก็อยากขาด
เขาบ่แม่น
บาดบ่เคยมา
เขาบ่แม่นนั่นบ้านเฮาเนาะ
แล้วลงไปครัวเฮ็ดพอนางนี่ไปครัวละเมื่อยลำขึ้นมานี่
อื
นี่
มจะกินข้าวแล้ว
กินสองสามคำ
จะคือกินหน่อยแท้
โอ้ย ย่างไรก็บ่อยาก
เอ
ไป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 ลูกไปไปขาย
อ เท่าแม่ให้สนีไปขายให้พี่น้องเอ้ย
พอได้เงิน พอได้เงินให้ทำแม่พี่น้องพอได้ซื้อหมากซื้อ
สนีสิไปขายก็เด้อพี่น้องเด้อ
เงินไหนกี้กี้แล้วกี้กี้กับบ่มีเงิน
ป้าเฮ็ดเผิงสมาดอกงามแท้
จะกินเพิ่งยังอัน
ป้าพี่น้องเฮ็ดเผิงยังอันนี้ ฮะ พี่น้องว่าเฮ็ดเผิงยัง
เอาในหัวอะไรเนี่ย
ป้าเฮ็ดละโงกก็มีแต่อันงามๆ
เฮ็ดเพิ่งเขาเฮ็ดเพิ่งเขา
เฮ็ดมีแต่อันงามๆใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเฮ็ดอันเดียวอย่างนี้พืชใหม่นะ
อืม
อันเดียวพอบอกเขี่ยหา
พอหากำลังออกเนาะแม่
หากำลังออกเมื่อวานนี่ยังบ่ทันได้ได้หลายเขาเจ้าได้พลเล็กละหน่อย
อื
มื้อนี้ก็คันบ่เขี่ยก็บ่เห็นไข่มันนี่
ม อืม
ทั้งลุงกับพี่เด้อเฮ็ดพอน่ะร้อย
อีแม่เอามาใส่ยังเฮ็ดแดกดอกแดงๆนะ
ใส่ไป
ใส่ไปเลยปะ
มันเหลือก็ได้เอามาแกง
เฮาสิไปขายเฮ็ดให้เฒ่าแม่พี่น้อง
อันนี้กินบ่เป็นได้อันนี้
เอ้าแม่คือถิ่ม
กินบ่เป็น
บ่
เฮ็ดเพิ่งคือกัน
บ่บ่ เป้านะมาลูก
เอาหยัง
จานทุกอย่างจะอยู่พุ่นละยัง
จานทงยางแหละเอาทงยางน่ะมาใส่เห็ดพอนี่มันสิปนกันกับเห็ดอันนี้
เฮ็ดพ่อน่ะบอกขายกับยา
บ่คล้ายกับยาเนาะ
อืมเอาไว้กิน เขาแต่เฮ็ดอันนี้แหละ
ไปกับชะนีป่ารถน้องหนัดใช่ปะ
ไปแล้วก็ไป
พี่น้องตอนนี้กำลังออกมาขาย กับน้องสลาอยู่ปากทางพี่น้องเอาขายเฮ็ดเถาแม่
สบายดีพี่น้อง
มีจักจานร้อย
สองสี่หกแปดสิบสิบจาน
มีสิบจานขายจานหนึ่งเท่าไหร่
จานละ จะมีจะมีพี่น้องซื้อนะจานละสิบพันกีบ
จานละสิบพันกีบพี่น้อง คือว่าจานละ สี่สิบบาทบ่แม่นบ่สี่สิบบาท
แม่
คือสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย
แม่เอ้ยบ่เอาซอยลูกบ่เนาะ
คือว่าจานหนึ่งสี่สิบบาทเนาะ ตอนนี้กำลังนั่งขายอยู่พี่น้องเอ้ย สิบจานพี่น้องเอ้ย
น้องเอ้ยจะสิได้ขายเลยบ่พี่น้องอุ้ยชะนี่เบิ่ง ยังเรา
นะพี่น้อง
ซื้อซอยนะเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้อยู่ อยู่ริมทางเข้าบ้านแม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ย ริมทางเข้าบ้านน้องกุ้งอ่ะ พี่น้อง มาซื้อซอยหน่อยเด้อผู้ใดกัน <laughs> เฮ็ดละโงกแล้วเอาถาดเฮ็ดละโงกมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ป้าพี่น้องโพด โพดโพว่างาม
เอาบ่แม่บ่ซื้อซอยลูกแน่
โพดโพว่างามว่าลายพี่น้องเอ้ย เอาละไปนี่
ฮะ
นักสละเป็นแม่ค้าพี่น้องมื้อนี้
จะสิได้ค่าหรือบอก
จักสิมาหรือบ่ล่ะลูก
เอ้ยจะสิได้มานหรือบอกค่ะ
จักสิมาหรือบ่ลูกเพิ่นน่ะ
พี่ยังหิวข้าวอีกแล้วพี่น้อง
คนท้องมาขายเห็ดบ่
แม่นหิวข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจะสิได้ค่าหรือบอก
โดย
ตกตกตก ตกอะไร
โดย <laughs> โดย ยังบ่มีผู้ใดมาซื้อพี่น้องเอ้ย
ยังบ่มีคนมาซื้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
จานละสิบพัน
ตอนนี้กำลังขายเห็ดพี่น้องเอ้ย
โดยซื้อซอยในลูกค้ากมา โดย อันนี้จานละเก้าพันซื้อซอยอันนี้ฮักมาตัวนี้ยังบ่ได้ขายน้ำหมู ซื้อซอยแน่ ซื้อซอยลูกในทอด
นักสละ
ซื้อซอยเด้อ
นักสละกำลัง
ลูก
เจ้าเจ้า
ซื้อซอยนะแม่
เจ้าอยู่แววๆเขาเจ้ากันอย่างนี้พี่น้อง
ซื้อถุงยางหับก็บ่มีไผซื้อซอยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ล่ะโอ้ยตายสงสารตัวเอง
หาเงินหาคำมันลำบากเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่
ขนาดเฮ็ดเขาเจ้ายังไม่อยากซื้อ
กากบาท
จักสิขายหยังเขาเจ้าต้องซื้อดีเนาะ
จานละสิบพันกีบเดี๋ยวหาโหลดให้ก็ได้
ลงมาเบิ่งก็ได้แม่เอ้ย โดยมาเบิ่งมาเลือกเอา
อันนี้ก็เป็นเฮ็ดละโง่ โดยอันนี้ข้าวพันกีบอันนี้สิบพัน อันนี้ละกล่องละเช้า โดย
โดย
ซื้อซอยแม่ฮะมาตัวเองยังบ่ได้ขายน้ำหมู อันสองกล่องสามสิบนะ บ่ได้แม่เอ้ยแค่นั้นมาโหลดให้ได้ เออขนาดนี้นะลดได้
โดย
อันนี้นะกล่องละสิบ โดย เออ
แต่
ไหนทางนั้นนะถามมันก็เด้อมันเอาหยังได้บ่
โดย
ได้ยังแน่ได้บ่เฮ็ดนะ เจ้า พี่น้ น้องเห็นเอาได้แล้วพี่น้องซื้อทุกอย่างเจ้าบ่มีคนซื้อซอย เอาบ่เฮ็ดนะเดี๋ยวหาโหลดให้ดอก โดยจานละเก้าพันอันนี้ อันนี้นะถ้าโหลดให้รูดให้ก็ได้อันนี้นะ
กล่องละเช้า
นี่นะลูก
ละเช้า
บ่ได้แม่เองเขาไปซื้อคนมา
เออเพิ่นบ่รู้ ได้แน่เลยได้เฮาก็ไปพอแล้ว มันว่าบ่เอา
ซื้อซอยแม่มาเอาบ่
ตอนอันจากสามสิบเอาอยู่
สองจานสามสิบห้าสองจานนะบ่
จ้าพี่ห่วงแล้วลูกเอ้ย
บ่บ่ได้ดอก
จะเอาแม่ม่านให้ให้ละโงกนะสิเอาซอย
บ่
บ่ได้บ่
เอาซื้อมาแล้วสามเออ
เออเอาแล้ว
มาจอย สุดละ พี่น้องกันสิบาทอันนั้นเนาะว่าเฮาขายแพงบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเพื่อสิหามาได้เนาะ ตอนลมรถตายเหยียบน้ำเหยียบหยังมาทั้งลมทั้งหยังก็เพื่อสิได้เฮ็ดมาเนาะ
แม่น
เพื่อสิได้ขายอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ย
มาก็ขายยากคือเก่าพี่น้องหาเงิน
ขายยากพี่น้องเอ้ย สิมานั่งเผากันสิแหละพี่น้อง บรรยากาศมันตกเนาะ ฮะ แม่น ซื้อเฮ็ดบ่ เฮ็ดบ่
ตอนนี้บรรยากาศแดดแดดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแดดแห้งดี น้องสละนางขายเฮ็ดอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเป็นสีขาวๆ
จานละที่พันกีบคือก่อนเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงขาวแล้วไม่จะดอกงาม แกงคือซอยเนี่ยรู้ว่าลูกมากก็มาโดย
การเห็ดลาย
หน่อยเนาะนี่ว่า ไม่จ้านหนึ่งจะเอาดอก มาขายแต่เช้ายังไม่ได้
ตอนนั้นมาซื้อเห็ดความเรา แบบเลย
อืม
ป้าบ่ให้เปิด
คือไม่ได้ในหมด มามันอาปากหลาย
อืม
ยายแล้วบ่พอ
<laughs> น้องสลาพี่น้องเอ้ยพอเอ้ยซื้อซอยแน่ น้องสลาต้องเว่าใหม่นั่นแหละต้องว่าว่าอ้ายเอ้ยซื้อซอยแน่
เอ้ยเอ้ยประเทศที่คงเพิ่นได้ปะ มาดูได้ค่ะพี่น้อง
สีผมก็ต้องเอิ้นอ้ายเนาะพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งมาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยว่าน้องน้องสาวหล่านี่สิขายเบิดอยู่บ่หรือแนวใด ว่าน้องสาวหล่าเฮาสิขายเบิดอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวประมาณนี้ มันอยากพี่น้องมันแบบว่า จังไดบุ พี่น้องคนมาขายนำกันกะ นี่ ก็หลายคนเติบแต่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าจะคือตลาดน้อยนี่แหละ มาเบิ่งมาชมมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าน้องสาวหล่าเพิ่นสิขายได้เบิดบ่หรือว่าแนวใดเนาะ <laughs>
แก้วแห้งใช่ไหมพี่น้อง
แม่น
มีคนซื้อซอย
ใจดีพี่น้องเอ้ย
มาซื้อซอย
มาซื้อเฮ็ดซอยนั่งขายแต่เฮิงบ่ได้ขายจักเทื่อ
โอ้
ถ้าถ้าแม่เพิ่นมานอนอยู่พี่เด้เมื่อคืนนี่เลยเลยมาหา
ลงมาได้เงินแล้ววัดวัดไปหันเลยนะโอ้ย
โดย
ดีใจแฮงพี่น้อง
<laughs>
แม่เพิ่นใจดีเพิ่นมาซื้อซอยเนาะ
แม่น เพิ่นเฮ็ดนั่งท้องนั่งหั้นนะ
แม่
ร้อยลุดเท่าไหร่นะสองจานสิบห้า คือคือบ่เอาให้เราโลด
ฮะ เอาอีกบ่
คือบ่เอาอัน คือบ่สองจานสิบห้าแม่เอาอันสี่จานอันเช้าก็ได้แม่เอ้ยอืม
เป็นยังไม่ แล้วเบิด
เบิดน่ะสี่จานเช้าพันแม่เอ้ย <laughs> พี่น้องสนีแต่งแต่งให้น้องสาวหลาขายรถเป็นรถพี่น้องสิเมื่ออะไรได้อยากเมื่อเลย
ไปต่อรองกับเขาเป็นเมละงง
พี่น้องมาลุ้นว่าน้องสลาสิขายเฮ็ด ตัวนี้น่ะเบิดอยู่บ่เนาะเพิ่นเตรียมทุกอย่างรอเลยเขาเจ้าสิซื้อซอยเพิ่นอยู่บ่ มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยอันนี้ เฮาบ่ได้เตรียมการไว้พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิหาก็สิมาเว้าเดี๋ยวนี้แหละ น้องสลาก็เตรียมถุงรอจะว่าสิรอ
เพิ่นสิเอากับ
รอเก้อเลยว่าเพิ่นสิซื้อซอยเนาะ สิบห้าพันกีบ
โอ้ยลูกว่าสิขายให้ เอาน้ำเจ้า บ่ได้
มีเห็ดเผิงสองเห็ด
แม่นเฮ็ดเผิงข้าวอะไรเฮ็ดเผิงอีหยังก็เฮ็ดเผิง เอาผักติ้วให้เพิ่นนำเด้อเลย โดย
ลายอยู่บริษัทอ้อนในทางนี้นะ เป็นพ่อบาลา
โดย
โดย จะลองมาเบิ่ง
เพิ่นอยากอยู่ ทอนสามสิบเผยลอย ขอบใจเด้อ โดย พี่น้องน้องสลาก็ขายเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องสลาดีใจบ่
ดีใจแฮงพี่น้องนะที่เมื่อ
<laughs> มื้อนี้เฮาก็ขอ อำลาพาจากเด้อขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ๋ย สบายดีโดย